เฮ้ยเฮ้ยคุณ
กันดีไว้
ฟันดีเลย ตรงได้ดำวะ โอ้โหคนละเรื่องคนละราวนำช่วยไว้ก่อน เข้ากลุ่มครับ
บอยแข่งใครบ้างวันนี้
น่าจะคนเดียวอ่ะ คนนี้ก็จะครบ24คน เซฟดีมาก หมดป่ะ โอ้โห ช็อตนี้ ดีเกินคาด สวย ลูกเน่งๆ เฮ้ยออกเต็มแล้ววันนี้ ดีที่ซ้อมครับ โอ้โหซ้อมมาดีเว้ย
ตรงกลางห้องตรงกลางลานใช่ไหม เพราะเรามีแต่ซ้ายขวาใช่ไหม
เขียว3ไปเลย เขียว3
แม่งทิพหาย
เขียว4ไปเลยไหม ทำเขียว4ไม่เอาเขียวแล้วเอาน้ำเงินดีกว่า แกะดำก่อน โอ้โหตรงเป๊ะ ฟิงมาโอ้โห นกรู้ตัวเองเปล่า โอ้โหนิดเดียวเอง เชี่ยลง
ช้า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 
โอ้ยนึกว่าไม่ลงแล้ว
ช้าช้า ช้าช้าได้ไฮเบรกด้วย
เสียดายจัง
เฮ้ยลงลงลง
โอ้ ไม่ถึง นิดเดียวเอง